มา มาค่ะทุกคน อ่ะ พูดเปิดคลิปก่อนเลยนะคะทุกคน เอาละสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณดาปุณดาเกมเมอร์ทีวีหรือ พี เอ็น ดี ปุณดาจังนะคะ หรือปุณดา ซี ซี เอช นั่นแหละปุณปุณดา Channel ปุณดาเกมเมอร์ทีวี ชื่อแล้วก็ช่างเถอะ เปลี่ยนมาหลายชื่อแล้วเหมือนกันค่ะทุกคน อาจจะพูดเร็วนะทุกคน แต่วันนี้ก็อาจจะพูดช้า หรืออาจจะไม่ได้พูดเลยนะคะ ก็ทำคลิป คลิปนี้จะมีชื่อว่าคลิปไอหยา คลิปไม่ใช่คลิปไอหยา คลิปอายา อ้าวเฮ้ยเพื่อนเราเปลี่ยนเป็นซูก้าอีกนึกว่าจะเล่นนาคอส
รับสู่ อาร์ โอ
จะมาทำคลิปอาญานะคะทุกคนอาญาสาย heal สาย support มันก็เป็นสาย heal สาย support แหละ แต่แบบจะออกเซต item ที่แบบว่า ที่นานๆทีฉันจะเอามาออกอะนะ และฝั่งข้าม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ออกล้างหรือตาดีกว่าทุกคน
ได้เลย
ออกล้าง หรือโล่ คือมันจะออกล้างก็ได้โล่ก็ได้นะทุกคน หรือหรือโล่ หรือเปิดแมป ออกดวงตาดีไหมอ่ะ มันออก จะออกล้างไม่รู้จะล้างอะไรอ่ะ ออกเปิดแมปดีไหมเอ่ย โอ้ดีนะฝั่งข้ามไม่ได้เอาอาญามาถ้าเอาอาญามาฉันก็จะปวดหัวกว่านี้อีกเพราะว่าอาญากับอาญามันแบบว่า
ป้อมเลนมังกรของเรา
มันแบบว่ามันเกรียนอะทุกคนนะคะ คลิปนี้จะมีชื่อว่าอาญากับเอลสุ ที่แบบว่า อาญากับเซตที่ นานๆที่จะเราจะได้อากูนี่ใช่ไหมเราจะออกอากูนี่แล้วก็ออกแบบ แล้วก็ skill challenger skill ที่เราใช้จะเป็น skill ไอสีม่วงๆใช่ปะที่มันเป็น อะไรวะลดสถานะไอ้เพื่อนอะไอเป็น skill skill ม่วงๆไม่ใช่ flicker เป็น skill ของ ไม่รู้คืออะไรนะคะทุกคนแล้วไมค์มันก็ชอบตืดไม่รู้ตัวตืดเพราะอะไร ถ้าถามว่าทำไมมันตืดอะพี่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันก็ยังหาสาเหตุไม่เจอค่ะทุกคน ก็คือเราจะออก จะออกเซต item ตามนี้แหละออกรองเท้าปกติเราจะออกอาโกนี่ ออก Staff Staff of Noon นะคะไม่ได้ออกไม่ได้ออกเอ่อ Evil Secret อะไรไม่รู้ ก็เซต item ใหม่มั้ง เอาว่ะไอเอาว่ะนาตายาตึงปีตึงเปี้ย ตึงเปี้ย
Slayer have appeared.
ตึงปีตึงตึงปี ตึงปิ๊บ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  ตึงจะตึงจังเลย อาญาตึงเปี้ย เฮ้ยซากาไอซูก้าไม่ใช่ซาก้า โอ้ยเนาะซาก้าไปเอามาจากไหนวะเนี่ย โอ้ยไม่โดน จริงๆจัง ออกมาสิฟ้าหมิง โอ้ยไม่ออกมาเนาะสู สูจะอยู่ในป้อมอีกนานไหมเนี่ย คลิปนี้ดังนั้นคลิปนี้จะมีชื่อว่าอาญา กับการ อยู่เลน กับเอลสุ หรือจะเอาเป็นแบบว่า อาญา ใส่ใส่นี่มา อืมเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะว่าจะตั้งชื่อคอนเทนต์ว่าอะไร อาญาเอาแบบนี้มันก็ปกติแล้วมั้ง แต่ปกติอะเราชอบเอาออกอาโกนี่กับออสตาออฟดิวมากกว่านะทุกคน ไม่ชอบออกไม่ได้ออกแบบรองเท้าก็มีอีวิวมาเจาะเกาะ ถึงมันอาจจะแรงแต่ก็ไม่ได้แรงเท่ากับ เอเซที่เราเคยออกอาโกนี่อ่ะทุกคนนะคะ เราชอบเล่นเกม อาร์ วี มากกว่า เป็นเกมที่ถนัดและเป็นเกมที่เรารัก อุ้ยเอสุยิง เกือบตายเกือบตุยแล้วน่ะ สวย <laughs> อาญาเอ้ยไม่ใช่อาญารับจบ เออนาตาย่ารับจบ คลิปนี้จะมีชื่อว่า อ่า อาญาตัวเก่งตัวกวนตัว ตัวเกรียนตัวดี รวมดีมีคุณภาพต้องอาญาเท่านั้น เอ้ย ชิป ชิปปุ๋ง ที่เราเอาฮีมาเพราะที่เราเอาฮีมาเพราะว่า เราจะ support heal เพื่อน เราไม่อยากที่จริงจะเอา flicker แต่ flicker ไม่อยากเอามา เพราะว่ามันไม่ใช่แก๊กแต่ที่ว่าที่ว่าจะเป็น flicker แบบดึงดูดอะ flicker ดูด
ถูกโจมตี
อายาที่จริงใจมาแล้วค่ะ
ได้เลย ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
อายาที่จริงใจ อาญาอาญาผู้น่ารัก เออตั้งชื่อว่าอาญาผู้น่ารักดีกว่า ไม่เอา มันก็น่ารักอยู่แล้วแหละ อ๋อ อาญาผู้น่าอาญาผู้น่าตัวไม่เอา อาญาผู้น่ารัก ไม่เอา อาญาตัวเล็กน่ารัก เอางี้ เอออ๋อ นี่ อาญาก็ลอกน้อยรู้นี้ ไม่ได้อีก ไม่ เออ ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีอ่ะ มัน มันได้หลายทาง อาญาน้อยผู้น่ารัก อาญาตัวเกรียน อาญาตัวโกง อาญาตัวดี ขอให้ อ๋อ ตั้งชื่ออย่างนี้ไหม ขอให้บัฟอาญา ให้เป็นอมตะ อืมมันก็จะมันก็จะเลวร้ายไปนะ ขนาดในแรงค์ยังจะมีแต่คนแบนเลย หรือว่าเราต้องออก ออกเปิด map ดีใช่แน่ๆต้องออกเปิด map อะไร ไม่มี ulti นะเพื่อน อาญากับการ กับการ ขี่นาตาย่าอาญานาตาย่าเอ้ยมันเข้ากันได้เว้ยนาตาย่าย่าย่า เสด็จย่าโอ้ย เอลซู ใจเย็นๆนะพี่สาวใจเย็นๆนะ ไงจ้ารอดิออนจังรอดิออนจะเอาไงคะเอาไหมเอาปะเอาปะล่ะ เอาไปโอ้ไม่โดน เออมาเยอะ เลยนะจะอยากตายใช่ปะอยากจะตายมากใช่ไหมฮะซานิสถึงได้เข้ามานะคะ ให้ให้ปล่อยซานิสฟาร์มก่อนเมื่อวานเราไปเก็บถ้วยแต่ถามว่าได้ถ้วยไหมไม่ได้ถ้วยค่ะได้ได้ความพ่ายแพ้ค่ะเพราะว่าโตโร่ฟาร์ม ไม่ใช่โตโร่ฟาร์มอย่างเดียวนะคือแบบทีมเรามันแบบ ไม่ค่อยเจอไหวอะ เมื่อวานเจอมาหลอดเลยโดนปาดหาง ดีนะตอนนี้ไม่เจอมาหลอดถ้าเจอมาหลอดคนเล่นยาก ไงเจ้าหมิง ไม่โดนนะ
รวมตัวได้เลย
หมิงมาก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดีนะน้องสาวแล้วเนาะ อ๋อ คลิปนี้อาญา combo คู่กับนาตาย่า ยายายา เอาอย่างนี้ดีกว่าคลิปนี้จะมีชื่อว่าอาญากับนาตาย่า combo สุดสุดเกรียนสุดโกง combo ถึงหนืด ถึงหนืดยังไงน่ะเหรออาญา skill เนี่ย skill หนึ่งลดความเร็วส่วน ส่วนไอ ส่วนไอ นาตาย่า skill สองมันก็ลดความเร็วเหมือนกัน แต่มันก็สร้างความเสียหายได้ด้วยคือนาตาย่าแรงกว่านาตาย่าแรงกว่าอาญาแน่ๆแน่นอนเพราะเป็น mage แล้วมัน damage คือแบบแรง รอเรียกก็ได้นะคะทุกคนรอเรียกก็ลำได้อยู่ ไงจ้านายจ๋าเอาปะล่ะสักหน่อยไหมพี่หมิงไงจ้าเอลสุ เปิด map รอเลยกลัวไอเคนมา นั่นเข้าให้เคนมาค่ะเคนมาค่ะได้ปะได้ปะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ได้เออสวย
ศัตรูเลย
เออ combo ได้อยู่
An
สรุปฝั่งตรงข้ามมันไม่ได้ kill เลยสัก kill อะ เพราะว่าเจอเจอเจอจะเจอเจอาญาเข้าไป คือบอกเลยนะว่าอาญาเนี่ยโกงเกรียนมาก ถ้าไม่โกงไม่เกรียนก็ให้มันรู้ไปในแรงอ่ะ ไม่ถูกแบนหรอกจะเราว่าจะปั้นอาญาเม็ดเขียวแต่ปั้นได้ที่ไหนอะโดนแบนตลอดโดนโดนคือเขาเขาเลือกแบนตัวอาญากันอะ ให้ทำยังไงได้นะเออ ขยันแบนตัวอาญากันจังเลยนะคะ อุ้ย เกือบตุย
ถอยถอยก่อน ถอยถอย
กลัวเคนมาว่ะ ถามว่าทำไมต้องกลัวเคน เคนมันแบบ burst damage แล้วเคนป่าปะน่ะ เคนไม่ได้ป่าโอเค แต่เคนนี้ skill ก็ไม่น่าไว้วางใจ แล้วซานิสฝั่งข้ามออกอะไร ฝั่งฝั่งโอ้โหซานิสพลังแสงคือ คือแบบ โอเคแล้วแต่ท่านเลยแล้วกัน อุ๊ยมันได้ไปแล้วหนึ่งทีช่างเถอะ แต่นาตาย่าห้ามตุย คลิปนี้เราจะเรียกเราจะตั้งเราจะตั้งชื่อว่าเกาะนาตาย่า เกือบทั้งเกม เพราะเพราะคอมโบสุดที่ลึกสุดสุย ถ้าตั้งว่าอาจจะอายาที่จริงจังก็ มันก็ต้องมีอายาที่จริงใจหรืออายาส่วนตัวไม่ได้เลยกัน โอ้โหหมิงก็แรงแต่เหมือนกันนะเนี่ยแต่มันก็ไม่แรงแต่มันก็แบบไม่ได้แรงเท่าอายามันไม่ได้ดีเท่าอายาด้วยซ้ำคือแบบหมิงอ่ะมี แบบเพิ่มเข้ามาในเกมก็เพิ่มเข้ามาเถอะ
An ally has been defeated.
เอามันเออ
Legendary! ถอยถอยได้ได้เลย
นาตาย่าถอยก่อนไหมลูก นาตาย่าถอยก่อนเดี๋ยวตุยเห็นโดนทัดดาวถ้าโดนทัดดาวฝั่งข้าจะได้เงินเยอะนะทุกคนไม่ได้เงินเยอะมั้งแต่แบบ ก็คือมันได้เงินหรอไม่อยากให้พูด
ถอยถอยก่อน
เอวสุกไปซะแล้ว เฮ้ยแล้วใครตายสองอ๋อฝั่งข้าฝั่งเราทาร่าแตกหนึ่งแล้วก็มี เอลสุแตก เออ เซตนี้มันก็ไม่ได้แรงเสมอไปแล้วนะ อุ้ยชิปเป่งละ โอ้ยนาตาย่าตาย คลิปนี้เกาะนาตาย่า เกือบทั้งเกม แต่ไงมันก็ชนะอยู่แล้วอะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะทุกคนชนะแน่ๆค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ มันต้องชนะอยู่แล้วล่ะเพราะสกอร์นำขนาดนี้แพ้ก็จะบ้าแพ้ก็บ้า เฮ้ยเพื่อน เอลสูงต้องยิงอ๋อโอเค ไม่เกาะเอลสูงแล้ว
จะมีชมรมร้องเพลงไหมนะ
อุ้ยทาร่ากับอาญาก็ได้นะ คอมโบได้อยู่อมตะเลยค่ะคราวนี้
Don't forget to brush! ถอยได้เลย An enemy has been
ตีป้อมเร็วๆ โอ้ยแล้วฉัน skill ไปทางไหน อือตีป้อม พอแล้ว ขอร้องตีป้อมเถอะ จบเกมเถอะ
An enemy has been defeated.
โอเคเรียบร้อยค่ะทุกคน ตั้งชื่อว่า สามัคคีคือพลังแล้วกัน ทีมนี้สามัคคีคือพลัง ร่วมมือช่วยกัน ผลักดัน ผลักดันกัน ไปถึงไปถึงฝันไปถึง ผลักดันกันไปถึง ไป ไปสู่ฝันและเป้าหมาย อันสูงสุดเออก็ได้อยู่นะก่อนเนี่ย สามัคคีคือพลัง ร่วมมือกัน อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว คลิปนี้จะมีชื่อว่าสามัคคีคือพลังร่วมร่วมมือช่วยกัน ผลักดันกันไปสู่ เส้นทางแห่งความฝัน และเป้าหมายอันสูงสุดของชีวิตมันก็จะยาวไปนะ เดี๋ยวลองตั้งชื่อดูก่อนว่าจะได้ไหมนะคะ โอเคค่ะทุกคนได้มาหนึ่งคลิปค่ะ โอเคจบคลิปบ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบาย